มาพี่เวฟหนูได้เกมใหม่มา ถ้าทำเหมือนกันก็โดนอันนี้ตบหน้า
โอเคเอาเลย
อันนี้ A B
อ่ะ
C แล้วก็ D อย่างเงี้ยนะ
โอเค
ใครเริ่มก่อน
อ่ะ จะให้ใครเริ่มพี่เริ่มก่อนใช่ไหม
เออ
อ่ะ A B B เอ้ย
A B B
เอ้ยเกือบ B แล้ว A B นี่
อืม ยังยังเอาอยู่
นี่
เกมตามใจหนูนะ กี่รอบจนหนูจะพอใจนะ
อ่าโอเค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 
A B C
อืม A B D เฮ้ย
A B B
A B A เฮ้ย
A B B น้องขยับหน้ามาใกล้ๆหน่อย เงยหน้านิดนึง อมปากนิดนึง
A B D
A B D อ่าแล้วสุดท้ายนะคะ